สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถนะครับของ The Exclusive Motors ในวันนี้อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามาเจอกับรถของค่ายดังเลยนะครับ Honda นะเป็นตัวเรือธงของเขาเลยนะครับ ที่วันนี้เราจะมารีวิวกันก็คือ Honda Accord นะครับต้องเรียกว่าเป็นพรีเมียมซีดานนะครับที่ตอนนี้ได้รับความนิยมอยู่แล้วนะในตลาดเมืองไทยนะก็จะมี Honda Accord มี Toyota Camry นะแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นรุ่น Accord Hybrid ตัวท็อปเลยนะครับของซีรีส์ Honda ตัวนี้เนี่ยเป็นรถในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ตัวรถเนี่ยกริบมาก Accord Hybrid ตัวนี้เราดูกันนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวที่เรียกว่า Minor Change เรียบร้อยแล้วนะก็จะมีการแต่งหน้าทาปากใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้จริงๆ เปิดตัวมาตั้งแต่ปีโฉมเนี่ยเปิดตัวปี สองพันสิบสาม มานะครับ และตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งเรามีการ Minor Change เนี่ยไปตอนปี สองพันสิบหก นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่พอสมควร เช่นไฟหน้าเนี่ยเราจะเห็นดูนะครับ ไฟหน้าเนี่ยสวยเลยนะ มี Daytime Running Light สวยนะ เป็นแบบรูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยเป็น แอล อี ดี สวยสวยงามเลย อันนี้จะดูแบบเหมือนกึ่งรถยุโรปเลยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าก็จะมีการเปลี่ยนใหม่กระชนหน้ามีเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มีเป็น fog lamp นะครับที่ปรับมาเป็นตัว แอล อี ดี ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งเรียกว่าแบบ แอล อี ดี เกือบหมดอะหรูหรามากนะครับ ไฟหน้าแค่มองมาปุ๊บเดียว โอ้โห อย่างกับรถยุโรปเลยนะเนี่ยคือเป็นจุดขายของ Honda เลยว่าเขาพยายามทำตัวไม่ใช่รถญี่ปุ่นธรรมดา เขาอยู่อยู่ระหว่างรถยุโรปแล้วก็รถญี่ปุ่นนะครับ ด้านข้างเนี่ยจะเห็นนะครับ ตัวนี้เนื่องจากเป็น Honda Accord Hybrid เนี่ย ตัวนี้ Honda เราก็รู้อยู่แล้วเน้นเรื่องการขับขี่นะ ตัวล้อเขาจะให้มาอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ อันนี้เป็นรุ่น Honda Accord Hybrid ตัวธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ตัว Tech นะ นี่ก็ได้ สิบเจ็ด นิ้วมาแล้วนะ แล้วก็ด้านหลังเราก็จะเห็นมีการ facelift เปลี่ยนแปลงไฟท้ายเล็กน้อยนะ นี่เราเห็นเนี่ยเป็นโทนสีฟ้าๆเนี่ยบ่งบอกเลยว่าเป็น hybrid นะครับ แล้วก็มีโลโก้ hybrid อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งชุดเลยนะ สวยงามนะครับ ต้องบอกว่าสวยงามเลยนะ แล้วก็ที่เห็นเลยหรูๆเลยคือโลโก้นี้นะครับ ซึ่งเป็นที่เรียกว่ายอมรับของตลาดบ้านเราอยู่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นที่นิยมด้วย ขายต่อราคาไม่ตกนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันยังไงบ้างนะครับ ข้างในนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะ ตัวนี้จะเป็น ตัว Honda Hybrid เครื่อง สองพัน ซีซี นะ เป็นโทนสีดำ อันนี้ก็เป็นสไตล์ Honda อยู่แล้วนะ เขาจะเน้นคือสปอร์ต อย่างที่เรารู้ว่า Camry เรามีการรีวิว Camry ไปก่อนหน้านี้ ถ้าเป็น Camry ตัวธรรมดาข้างในก็จะเป็นโทนสีแทนนะครับ สีครีมตัดกับสีดำ แต่ตัวนี้เขาเรียกว่าสปอร์ตมาตั้งแต่กำเนิด แล้วก็นะครับ เราจะเห็นเลยลายไม้โทนก็จะเป็นสีแบบ piano black นะ สวยงามคือออกดำขรึม แล้วก็มีลายไม้ตัดเป็นลายไม้อยู่ที่ขอบประตูนี้ด้วย ก็จะเป็นอีกโทนสีหนึ่งนะ contrast กันนะ มีทั้ง เป็น piano black แล้วก็เป็นลายไม้แบบโทนน้ำตาลเข้มนะ ตัวนี้เบาะเนี่ยคู่หน้าเลยนะครับ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะ สไตล์ของรถหรูพรีเมียมอยู่แล้วนะ แถมยังมีเรื่องของการ memory ด้วยนะ สามารถ memory ได้ถึง สองตำแหน่งเลยนะครับ อันนี้ก็หรูจริงนะหรูจริงนะอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันดูนะครับ ตัวนี้ก็มีปุ่มสตาร์ทอยู่นี่นะครับ ก็ปุ่มสตาร์ทจะสีแดงนะ ดูสปอร์ตนะครับนี่นะฮะ สตาร์ทมาเงียบกริบเลย ตามสไตล์รถ อี วี เลยนะครับ รถ hybrid นะ ตัวนี้เป็น hybrid นะครับ นั้น hybrid เนี่ยก็คือใช้เครื่องยนต์ด้วย ตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซีนะ บวกกับ hybrid นะครับ เป็นตัวแบตเตอรี่ที่ใช้ในมอเตอร์ในการขับเคลื่อนนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ช่วยในการปั่นแล้วก็ขับเคลื่อนรถตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเจ๋งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ภายในเรามาดูเลยนะ โอ้โห หน้าจอเขาไฮเทคมากนะ มี หนึ่ง จอ อันนี้ตัวนี้จอนี้ก็จะเป็นมาตรวัดตัวอนาล็อกนะ แล้วก็มีด้านจอ สอง ข้าง ผมว่าข้างหนึ่งประมาณสัก สี่ห้า นิ้วเนี่ยสองข้างเลยนะ ก็ใหญ่ แล้วก็ตรงมีจอกลางตรงนี้อีกหนึ่งจอนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวกบอก information ต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีจอวิทยุอีก หนึ่ง จอ เข้าไปดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ใช้บลูทูธนะ เชื่อมต่อพวก เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าอันนี้ถือว่าเจ๋งมาก แถมว่าจอตรงนี้นะครับ ก็เนี่ย เวลามีกล้องก็จะโชว์ status ด้านหลังนะ เราสามารถเลือกได้ เลือก range ได้ด้วย นะครับนะเห็นไหมฮะ อันนี้อยู่ที่จอนี้ จอแสดงผลตรงนี้ ผมว่าเจ๋งนะ อันนี้ถือว่าแบบกึ่งกึ่งรถยุโรปเลยแหละเราพูดตรงๆ เหมือนกึ่งกึ่งรถยุโรปเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Air Auto Dual Zone นะครับ แยกสองข้างนะ แล้วก็ตรงคอนโซลกลางไอ้ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ ถือว่าเป็นเกียร์ที่ใช้ใน Honda แทบจะทุกรุ่นละนะ แล้วตัวนี้ก็มาใช้ใน Honda Hybrid ด้วยอ่าแล้วสำหรับพวงมาลัยนะครับ คันนี้เนี่ยมาแบบเต็มชุดเลยนะ ด้านนี้เนี่ยจะเป็นด้านที่ใช้ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็ Information ต่างๆนะ ตรงนี้นะ ก็จะเป็นด้านนี้ในการควบคุมเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็รับโทรศัพท์ ตัวนี้ก็มีรีโมทเรียกว่าเราสามารถใช้เสียงในการสั่งงานได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าครบถ้วนนะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น Cruise Control นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ควบคุม Cruise Control ต่างๆนะครับ ในการที่จะปรับตั้งความเร็วอัตโนมัตินะ อันนี้ทำได้เลยนะ แต่ที่เจ๋งมากก็คือตรงนี้นะ ตัวนี้เนี่ยจะมีตัวปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่งซึ่งสามารถกดเป็นกล้องได้ด้วยนะ อันนี้ใช้เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวด้านข้างเนี่ยจะมีกล้องอยู่ด้านนอกอยู่นะครับ ที่มองด้านข้างด้วย ปลอดภัยมาก พูดตรงๆว่าเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเขาจะดูก่อนจะเปลี่ยนเลนด้วย อันนี้ถือเป็นเทคโนโลยีที่ดีนะครับ แล้วก็ปลอดภัยด้วย ตรงนี้จะมีคอนโซลที่สวยๆนะครับ อยู่ตรงนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะ สามารถปิดดูเก็บเรียบร้อยนะ ข้างในมีช่องพวกเสียบ ยู เอส บี นะ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีที่เขี่ยบุหรี่มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะ นี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ดูดีนะครับ ดูเนี่ยเก็บงานเรียบร้อยนะอ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วน้ำนะครับ ก็อันนี้วางแก้วน้ำได้สองแก้วสบายๆลึกพอสมควร ส่วนโหมดการขับขี่นะ อันตัวนี้ก็จะเป็นตัวเกียร์แล้วเราจะเห็นโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีแบบโหมดแบบ อี วี ด้วยนะ ตัวนี้ก็คือว่าขับแบบไฟฟ้าล้วนๆ หรือเราสามารถขับเป็นโหมดสปอร์ตนะ ก็จริงๆ สามารถปรับได้ถึง สี่ โหมดเลยนะครับ เป็น อี วี ล้วนๆ ขับแบบ comfort ธรรมดา หรือว่าเป็นโหมดสปอร์ตได้ด้วยนะ แล้วก็มี Eco Mode ให้ด้วย สามารถกดแล้วเป็นโหมดประหยัดพลังงานได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แบบไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะ อันนี้ก็ถือว่าดีมาก ข้างในก็ถือว่าอุปกรณ์ครบถ้วนนะครับ หรูหรานะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันว่ามีอะไรกันบ้าง นี่ด้านหลังอย่างที่เห็นนะครับ ดูแล้วกว้างขวาง อันนี้คือตำแหน่งที่ผมขับเมื่อกี้นะ อันนี้ตำแหน่งที่ผมนั่งจริง ๆ ว่าสบายนะ สบายมาก มีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะครับ รวมถึงตรงนี้อันนี้ก็จะเหมือนกับรถหรูรุ่นใหญ่ๆทั่วไป เพราะว่าตำแหน่งที่เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่คนขับนั่งตรงนั้น ตำแหน่งเจ้านายก็เรียกว่านั่งตรงนี้แหละนะ เบาะเนี่ยสามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ กับอีกแบรนด์หนึ่งนะ Toyota Camry ก็ปรับได้ อันนี้ก็เหมือนกันเลย ตอนนี้ Accord รุ่นนี้มีการปรับพัฒนาตัวนี้ขึ้นมาแล้ว ตัวรุ่นก่อนยังไม่มีแบบนี้ให้นะ อันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายสำหรับ คนนั่งหลังใช้พื้นที่เยอะจริงๆสามารถเลื่อนไปจนสุดได้เลยนะครับ เราดูกันเนี่ยผมไขว่ห้างได้สบายเลย อันนี้นั่งสบายมากนะครับ มีที่วางแก้วน้ำ อันนี้หรูหรามีลายไม้ด้วยสวยนะ รวมถึงตรงนี้นะครับมี privacy curtain ก็เป็นม่านสำหรับคนนั่งสองด้านเลยนะมีแล้วก็มีม่านไฟฟ้าด้านหลังให้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็กดสามารถกดจากตรงนี้ได้นะ อันนี้ก็สร้างความเป็นส่วนตัวให้กับผู้โดยสารด้านหลังได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ เหลือเฟือแหละ บอกตรงๆหรูหราเหลือเฟือแล้วตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายสัมภาระว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พื้นที่เก็บห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็ถือว่าใหญ่โตพอสมควร แต่ต้องบอกว่าอาจจะเล็กกว่า Honda Accord ทั่วไปสักเล็กน้อยเพราะว่ามีการเก็บแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นพื้นที่ที่เดิมทีเนี่ยจะเป็นถ้าเป็นรุ่นเบนซินธรรมดาก็จะใหญ่ขึ้นกว่านิดนิดหนึ่งแต่เดี๋ยวนี้เขาเก็บแบตเตอรี่ไว้ตรงนี้นะครับแต่ว่าพื้นที่ห้องโดยสารก็โดยรวมก็ยังถือว่าใช้งานได้เก็บถุงก๊อฟได้สบายนะแต่มีช่องเก็บสัมภาระอยู่ด้านล่างนี้ด้วยเอาไว้แบบเก็บของที่เราไม่ต้องการให้ใครเห็นก็เก็บตรงนี้ได้นะ ก็ถือว่ายังพอใช้ได้นะ เป็นรถ hybrid ก็ตามนะครับ แล้วเรามาดูจุดเด่นอีกจุดหนึ่งที่ Honda Accord Hybrid รุ่นนี้เป็นจุดเด่นที่สุดสำหรับเขาก็คือเครื่องยนต์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คือนวัตกรรมของ Honda เนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจาก Toyota ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Atkinson Cycle นะครับที่ว่าใช้กับแบตเตอรี่ hybrid นะครับก็เป็นเครื่อง Earth Dream นะครับเทคโนโลยีนะครับก็เป็นเครื่องแค่ สองพัน ซีซีนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมหัศจรรย์มากเพราะทำงานคู่กับแบตเตอรี่ถึง สอง ตัวนะครับในการขับเคลื่อนผลิตแรงม้าได้เนี่ยเชื่อไหมถึง สองร้อยสิบห้า แรงม้าเลยนะแรงมากๆนะครับแถมยังมี torque นะแรงบิดอยู่ถึง สามร้อยสิบห้า นิวตันอันนี้ก็เรียกว่าพอๆกับรถยุโรปเลยนะขับดีมากอัตราเร่งดีมากนะครับที่สำคัญคือประหยัดน้ำมันด้วยนะเพราะตัวเครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยใช้เครื่องแค่ สองพัน ซีซีเองนะครับลองเอาไปทดลองขับดูแบบโอ้โหรถคันนี้แรงแรงเหมือนพวกรถ Mercedes พวก hybrid เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเป็นจุดเด่นแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดก็คือประหยัดน้ำมันด้วยอัตรากินน้ำมันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า โลลิตรนะถือว่านอกจากเป็นรถใหญ่ที่มีอัตราเร่งที่ดีแล้วนะสมรรถนะสูงแล้วแล้วยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับก็ตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าถือว่าเป็นรถหรูราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะต้องถือว่าราคาเนี่ยเขาเหยียบล้านเจ็ดอะเอาตีอย่างงี้เพราะว่าถ้าเป็นรุ่นเทคเนี่ยขยับขึ้นไปเป็นล้านแปดกว่าแต่ตัวเนี้ยล้านหกห้าก็เกือบล้านเจ็ดแล้วนะแต่วันนี้เนี่ยนะเนื่องจากเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้เนี่ยสภาพดีมากนะกิ๊บกิ๊บเนี่ยเรามาดูราคาจะตั้งอยู่เท่าไหร่นะราคาคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากเพราะคันนี้เนี่ยราคาเราตั้งอยู่แค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ วิ่งอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโล อันนี้ถือว่าไม่เยอะนะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยตีไปว่า สี่ ปี สี่ ปีแสนสองปีละ สามหมื่น เท่านั้นเองนะ ก็คือเรียกว่ารถใช้งานในเมืองแหละ ไม่ได้ใช้งานอะไรนอกเมืองมากมายนะ แล้วก็ประวัติเข้าศูนย์บริการชัดเจนหมดนะครับ รถคันนี้ประหยัดไปเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถที่ควรจะต้องเป็นนะ ถามว่าคุ้มไหมโคตรคุ้มนะครับ โคตรคุ้ม อันนี้ต้องบอกได้เลยว่าท่านที่กำลังหารถพรีเมียมใช้อยู่ คันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะเดี๋ยวนี้นะ รถกลุ่มอีโคคาร์เล็กๆเนี่ยก็ เจ็ดแสน กว่าบาทแล้วนะ ตัวท็อป ตัวนี้ขยับเงินอีกนิดเดียวนะ แปดแสน ได้รถพรีเมียมออกงานได้ด้วยนะ แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะกว้างขวางนะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดด้วยปลอดภัยด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือเป็นตัวเลือกนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถพรีเมียม ผมแนะนำเลยคันนี้นะครับ ถ้าอยากจะมาหารถพรีเมียมใช้ก่อนปีใหม่ก็มาที่นี่ได้เลยนะครับก็นึกถึงรถใช้แล้วคุณภาพนะครับ นึกถึง The Exclusive Motor ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ